อยู่กันต่อกับ เอ ป๊อป นะครับคุณผู้ชมครับเบรกนี้มาให้กำลังใจทางด้านของแม่ไก่จันจวงกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแกตรวจนะฮะเจอป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่หนึ่งเล่าให้ฟังว่าบางช่วงบางตอนที่รอผล
ค่ะ อืม
สิบสี่ วันเนี่ยฝันถึงพี่สาวอย่างแม่พึ่งด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
แต่เชื่อไหมว่าวันก่อนพอวันที่แปดเนี่ยเราจะต้อง ฟังผลตรวจวันที่เจ็ดเนี่ยเราฝันเห็นพี่พึ่ง สวย ยิ้ม นิดนึง แล้วก็เดินเข้ามากอด แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนพี่พึ่งเขามากอดเพื่อให้เราทำใจว่า ไม่ต้องตกใจนะอะไรอย่างเงี้ยยังยังได้อยู่อะไรประมาณนี้มันเป็นขั้นที่หนึ่งเองเป็นแค่เซนเดียวเซนนิดๆซึ่งแบบเราเนี่ยเจอขั้นแรกเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะตัดสองข้างเลยได้ไหมเพื่อแบบ อืมมันจะได้มันไม่ต้องลุกลามเลยไม่ต้องคือมันจะได้ไม่ต้องกลับมาไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะกลับมาหรืออะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยในกรณีเจ็บป่วยอ่ะคุณยังซ้ำเติมแล้วคุณก็ยัง ต่อกันด้วยกันที่แบบคอมคอมเมนต์แรกคอมเมนต์แรกก็คือแบบเวรกรรม เร็วจังคนสวยแก่จะตายโล่งๆเลยเลยคือก็อยากจะบอกว่า ถ้าหนูทำให้พี่เกลียด ก็โอเคแต่หนูไม่รู้จักพี่นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะได้รู้จักหนู ในตอนที่หมายเขาถึงพี่